สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 11 กรกฎาคมจ้าวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของน้ากับเดนนิสเนาะ ครบรอบ 16 ปี ก็เลยเนี่ยสั่งซูชิมากินกันที่บ้าน แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าที่ทอดตัวเองเนาะไม่ได้ห่อจะซื้อแบบสำเร็จรูปมาแช่แข็งเนาะแล้วก็มาทอดเอา ก็เป็นซูชิอีกแล้วก็เป็นเทมปุระกุ้ง อันนี้ก็ซื้อแช่แข็งมาแล้วก็มาทอดตัวเอง ก็เดี๋ยวน้ารอให้แม่ ของเดนนิสมาเนาะแม่ผัวน้านี่แหละ ก็เรามีกันแค่นี้จ้ะส่วนลูกชายเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยนะเพราะลูกชายเขาไปทำงาน ก็เลยไม่ได้อยู่ร่วมฉลองด้วยเลยอ่ะเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ เมื่อวานเป็นวันครบรอบแต่งงาน 16 ปีเนาะอย่างที่บอก แล้วเมื่อวานนะลูกชายทำงานก็เลยวันนี้เพิ่งจะมาฉลองแบบเปิดขวด กันนะจ๊ะ ก็จะเป็น แชมเปญลูเซียเนาะ นั่นแหละยี่ห้อนั้นแหละเป็นคริโคก <laughs> ว่าที่เบอร์คริโคก <laughs> ขี้คอกอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอาจ้ะ
Nu är det roligt.
เดี๋ยว lite
Rätt.
Trött på dig. โอ้ยจุกจิก เก่งเลยเก่งเลย สีสวยนะเนี่ย โย สีส้มส้ม อ๋อชนชนชนนะน่ากลัว
อันนี้ไม่ใช่เป็นติ๊กแล้ว
อยู่เด็กรอดมาเนี่ยเตอคริสตัล
Mm.
เป็นไงอ่ะ
Champagne, jag gillar champagne.
อืม อร่อยไหม
De är bra.
De är bra ด้วย
Ja.
ไม่เห็น เธอวะ Det är bättre än champagne
Ser jag inte så.
อร่อยเลย
เออ
สวัสดีกลางวันของวันที่13จ้ะ พิเทเทรตต้นเดย์ดอ วันที่13นะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแล้วก็มีเนื้อสดด้วยนะแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อเนี่ยจ้ะ เส้นหมี่ไวๆอ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อนหอมน่ากินมาก สวัสดีตอนเย็นของวันที่19จ้ะหมดเวลาพักผ่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวได้เวลาไปทำงานแล้วจ้า อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยเริ่มงานที่5กะกันเลยทีเดียวจันทร์อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็ออกกะในเช้าวันจันทร์เราได้หยุดยาวนะเลือกที่จะทำแบบนี้เนาะเพราะเหมือนว่า เหมือนกับได้ไปหยุดพักร้อนเล็กๆ เพราะได้หยุดยาวไป 7-8 วันจริงๆแล้วหยุดยาว 7-8 วันแต่ว่า พอเริ่มกะใหม่ของเดือนหน้าเนี่ยน้าลงว่าน้าทำกะเอ็กซ์ตร้าได้2กะเนาะก็คือ ตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่ไหร่อ่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์อ่ะทำยาวไปเลย5กะเนาะเพราะช่วงเนี้ย หน้าร้อนเนี่ยคนจะขาดเนาะคือพนักงานเนี่ยขาดแหละมันจะเป็นแบบนี้ทุกๆปีเพราะว่า น้ากับเพื่อนๆหลายๆคนที่ก็ต้องไปพักผ่อนไง ซึ่ง น่าเห็นใจคนที่ทำงานโรงพยาบาลที่เมืองไทยเนาะ หรือคนที่ทำงานที่เมืองไทยที่มีวันหยุดแล้วหยุดน้อยมากไงของน้าเนี่ยตามกฎหมายแล้วอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะต้องได้หยุด25วันเนาะไม่รวมเสาร์อาทิตย์ แต่ของน้าอย่างที่บอกว่าน้าอายุเกิน40แล้วเนาะ ที่ทำงานของน้าเนี่ยน้าก็จะได้30วัน ต่อ1ปี นั่นแหละ เฮ้ยเอาจ้ะยังไงก็สู้ๆเนาะ สวัสดีจ้ะทุกคนสวัสดีวันที่3ตอนเย็นๆเนาะวันนี้วันเกิดน้าแล้วเมื่อเช้าเนี่ยน้าได้ไป ทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจ สุขภาพเนาะน้าซื้อให้น้าเองแหละแล้วก็ แดนนิสเขาซื้อ หวยขูดไว้ให้เนาะก็ถูกนั่นแหละแค่60สวิตคราวแล้วนี่ลูกสาวซื้อให้ ก็จะเป็นดอกไม้นี่เนาะ เห็นแดนนิสบอกว่ามีเสียหลายดอกก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ แล้วก็โดนัทน้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบโดนัทน้ำตาลมากเนาะแต่เขาไม่ได้ซื้อมาแต่โดนัทน้ำตาลหรอก เขาซื้อมาเนี่ย เป็นโดนัทที่มีไส้ด้วยแต่ ก็เดี๋ยวไว้ให้ ลูกชายหรือแดนนิสกินอ่ะเดี๋ยวยังไงนะเขาไป กินโดนัทของน้าก่อนเนาะ เสร็จแล้วมื้อเย็นของน้าราดหน้าทะเลจากปลาหมึกกับกุ้งเนาะแล้วก็เส้นเป็นเส้นวุ้นเส้นเพราะวันก่อนเนี่ยผักเนี่ยเหลือจากการที่ว่าทำหมูกระทะกินไปหลายวันแล้วแล้วไม่รู้จะทำอะไรกันแน่ไงอ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อนเพราะเดี๋ยวต้องออกไปทำงานเนาะ
Vad är det där? Aiolen är helt svart.
Ja, den är jättegod. Den är så god.
Är det bläckfisken?
Ska man spruta lite sånt här bröd på eller?
Bläck.
Eller får var och en ta det själv?
Det finns två.
เคยเห็นคลิปไอ้นี่ไหมเอ็นยาปอน
มาฉลองวันเกิดนะจ้ะที่ผ่านมาเนาะก็เลยมากิน
Fuck heter det på svenska?
ทาปัสกันอ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
Känns så fräscht. Den är lite flamberad.
มันซอสเลย
อันนั้นอะไรอะ
กล้วยกล้วยเดี๋ยว Friterad banan.
Är det glass?
Där under. เปิดสิ
แล้วอันนั้นข้างบนคืออะไรมะเร็งเหรอ
Du vet att jag får inte äta
โอ้ยเดี๋ยวพี่
Glass tror jag.
Det är för mycket
Det är nog
kalorier. Jag ska också smaka
Tar jag väl en tugga då.
Åh,
Här finns bara massa maräng.
เขาแบรนด์หน้าด้วยเหรอ
Kolla alltså.
อร่อยเหรอ
Oj jävlar vad gott.
อร่อยเหรอ
Ja.
อร่อยหรือเสิร์ช
Marängen är jättesöt.
Är det här Nutella?
Jag tror man måste komma längre ner.
Jag tror det.
Det här på sidan, det här bruna, det är banan. Jag kan kanske med banan.
Ja, men den här är också banan.
Ja. Men det är liksom lite mer mosad banan.
Oj, marängen. Nej, jag har så svårt med att det blir så här jättesött.
Äter det här istället.
สวัสดีตอนบ่ายๆของวันที่ 8จ้ะอ่ะเดี๋ยวนี้บ้านน้ากินข้าวเลยหน่อยเนาะเพราะเมื่อเช้ากินอาหารเช้านะสายก็เลยมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเนี่ยรวมกันไปเลยนะก็มีแหนมทรงเครื่องเนาะมีส้มตำไทยใส่หมูยอ ไม่มีอะไรเขียวๆสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีถั่วฝักยาวหรือว่า มะเขือเทศเนาะแล้วอันนั้นคือเนื้อทอดจ้ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรากินด้วยกันกับข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวเนี่ยน้าหุงไว้แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ทอดเนื้ออยู่เนาะอีกส่วนที่เหลือ แล้วก็ยังมีที่หมักเอาไว้แล้ว แล้วก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวค่อยเอาทอดกินวันพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินอาหารของน้าก่อนนะจ๊ะวันนี้บ้านน้ากินแครกตู้กันจ้ะวันนี้วันแม่เนาะวันที่ 12 สิงหาตัวน้าเองเนี่ยไม่ค่อยจะชอบกินแครกตัวนี้สักเท่าไหร่เนาะน้าก็เลยเน้นไปทางกุ้งกับหอยเยอะเลยหอยกิโลเลยเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีพายแล้วก็มีขนมปังแหละอ่ะเดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะอ๋อสุขสันต์วันแม่นะจ๊ะสำหรับแม่ทุกๆท่านเลย